ครั้งกี่ครั้งแล้ว ครั้งเดียว ตรงไหนบ้างเราเชื่อว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงจุดการขนหรือการเคลื่อนย้ายและการลำเลียงอาจจะมาพักที่ลำปางหรือที่ลำพูนหรือที่เชียงใหม่เสร็จแล้วก็ต่อไปยังภาคกลางหรือกรุงเทพมหานคร
ยัน
ซึ่งเราจะมีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธี
ยัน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 ไปไหน
การตรวจค้นการจับกุมต่อไปนะครับรายละเอียดเดี๋ยวท่านท่านรองผู้ว่าท่านจะชี้แจงเพิ่มเติมว่าทางฝ่ายปกครองทางฝ่ายตำรวจนั้นมีการประสานการยังไงได้ร่วมการจับกุมยังไงกราบเรียนเชิญครับ
ยันยัน อ้าวแล้วไม่เข้ามาด้วยเหรอ
ครับก็อย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการได้นำเรียนเบื้องต้นทางภาคห้าและก็ทางภูธรจังหวัดในเขตที่รับผิดชอบนะฮะ แล้วก็นี้ทางฝ่ายปกครองก็ได้ประสานกับทางท่านผู้การพรชัย แล้วก็นายตำรวจทุกสถานีนะครับ แล้วก็ทางท่านในอำเภอต่างๆเนี่ยได้
ยุทธวิธียุทธศาสตร์ในการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอย่าง รูปแบบใหม่ ซึ่งขณะนี้ตำรวจก็ต้องพัฒนาให้ให้ให้ทันกับพวกนี้นะครับ